ครับ เทสงานนะครับผมงานตรวจผ่านหมดทุกอย่างนะครับ ชุดนะครับผมจะมีงานหนึ่งเม็ดหรืองานสองเม็ดนะครับ สั่งได้นะครับ ลูกขาวขุ่นนะครับ ตัวตรวจโลหะนะครับ เจอโลหะตรวจร้องนะครับ ตรวจผ่านนะครับผม ตรวจผ่านนะครับ มาดูแม่เหล็กนะครับผม แม่เหล็กอย่างแรงนะครับ ลูกไม่ติดนะครับ จี้ได้เลยนะครับผม ไม่มีติดไม่มีรอยขึ้นมาแน่นอน รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่องไฟผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เทสส่องไฟนะครับ ด้านบน ด้านข้าง ผ่านหมดนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านข้าง รับประกันไม่เห็นดำข้างในลูกนะครับผม ตัวนี้งานสั่งทำพิเศษนะครับ ก็การสั่นก็เหมือนตามคลิปที่นำเสนอไปในคลิปแรกนะครับ ตัวนี้ก็คือการเช็คการตรวจให้ดูนะครับผม ขอบคุณครับ